โคตรกาก ตัวนี้จะไปหาเล่นนะ
<laughs> ไอ้แต่คนเล่นเยอะอยู่นะ
เอ๊ะ โอ้ยปล่อยเขาเล่นไป เป็นออหรือไม่ตึ
เฮ้ยฮีโร่อันดับหนึ่งว่ะไป ตัวอย่างใหญ่
ฟักจริง หูโดดโคตรไกลเฮีย
ใช่เอาไม้โดดไกล ตัว R แม่งอย่างไกลอ่ะ
โอ้
เล่นเอาไม้ค่อนข้างดุรู้สึกว่ามันดี ดูแบบเป็นพละกำลังอ่ะ
เล่นแล้วอยากเข้าโรงยิมเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ไม่เกี่ยวกูมั่ว
ปักกันทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยมีคนแย่งของเบื่อ
เฮ้ยไปไกลดีเดกุ
หนีหนีดีดีไปไปเป็นโลกดีดิหยอกหยอกหยอก ไม่มีใครลงตรงนี้เลยเหรอ
อุ๊ย
นั่น
กูหนีเดกุตัวหนึ่งเจอเดกุอีกตัวหนึ่ง
บอกเลยเดี๋ยวไปช่ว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 ย
เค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 
บอกเลยบอกเลย ยิงให้เดินก็พอ first shot
กูหวังว่าจะโดน
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
สวัสดีเดกุ
กี่บาทเลยน้อง
ก่อแตกก่อแตก กูก็ก่อแตกเหมือนกันไปไหนแล้ววะ
โลจัด
มันไปไหนอ่ะมึงเห็น
หน้าคุณเนี่ย
อะไรวะอ๋อนู่น
โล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 
โอ้โหกว่ากูจะเห็น
ดาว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 
สวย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 งั้นกูฟาร์มของแล้ว
นี่กูมันจะฟื้น
เอา
ฆ่ามันแล้ว
ฟาร์มดีกูฟาร์มอยู่
กูช่วยเด็กน้อยก่อน
เอาฟื้นแล้ว
ใครฟื้นไม่มี
เอามาแล้วเมื่อกี้แส้ดำใครอ่ะ แส้ดำเพื่อนเหรอ่
ใช เพื่อนเราเปล่า
อันนี้ซีเป็นใคร
ไม่ไปได้แล้วอ่ะ
ไม่ทราบฮะ
หนีไปแล้วเหรอ โอ้กระจอก
พุ่มนั้นป่ะ
เอาไม้ไม่โดดโคตรแอคอะ
มันบอกว่า ฝากไว้ก่อนเถอะแค้นนี้ไว้ชำระกันท้ายเกมไหมน้อง
รีบมาแล้วกันก่อนพวกกูตายก่อนอะ <laughs>
<laughs> เออ
เด็กกูลืมเอ้ยมันอยู่นี่กันอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงโดนมึงโดน
โอ้
ปลา
ยช่วยหน่อยก่อนไม่มีละ ตัวไม่ใหญ่อ่ะจีบ็อกก็น่าจะใหญ่ตาม กูโดนอีกแล้ว
ไปแล้ว
กูไปละ มันไม่รีบชำระแค้นจังวะ
ตีมันเหรอ ไม่รู้อ่ะ
ใช่ตีมัน
ตอนนั้นก็เห็นเหมือนซีเมนต์ป่ะ
ตีเมนตัวเดียวกันไปแล้วไม่มีคนนะ
ไม่ถึง เอ้าผิด skill โว้ย
แล้ว
เอ้ย การเหลืองการเหลืองออไม skill A
เก็บมาหน่อย
อยู่นี่เลย เก็บให้
เฮ้ยบึ๊บ
<laughs> ไอ้แล้วเดกุโดดลงมากูเก็บแล้วก็บินหนีมัน
เฮ้ยบึ๊บ
อ่ะแย่งกันเอาแล้วกันพวกมึง
ยังไม่มีคนเก็บ airdrop นะ
เอาเลยปะล่ะ
น่าจะเป็นตีแรกที่เก็บหรือเปล่า
เออ ถ้าเป็นตี้แรกก็ดีแต่ถ้ามีตี้ที่มันเอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนบาคุโกบาคุโก
โอ้ย ตัวกูโคตรใหญ่ รีบเก็บรีบเพ่นนะ
ได้เลย
เฮ้ยเป็นพวกกันอยู่สวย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 ครึ่งหลอละ
สวยสวยสวยโซนอยู่โซนอยู่
ตัวโคตรใหญ่ทื่อท้าเลยตัวกูเนี่ย
เก็บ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 
รีบเก็บรีบหนีแล้วก็มาแบกของกันที่หลังเว้ย
เคเคเค กูเก็บการชุบมาแล้ว
ไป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 หนีหนีหนี
เพื่อนเพื่อนหนีไว้เพื่อน
เฮ้ยตีเดิมตีเดิมตีเดิมมันจะมาล้างแค้น กินยาเพิ่มเวลให้อยู่ใจเย็นทุกคน
โอเคฮะ มันวิ่งแล้วมันวิ่งไปแล้ว
กูโดนกูโดนกูโดน
อ่ะโอ้โห เฮียกูไม่มีปลายาปลาเฮียอะไรกูไม่มียาปั๊มให้ทีมด้วย
กูจะตายกูจะตาย
กูมาแล้ว
ไปละเฮ้ยมีคนล้มมีคนล้มบาคุโกล้ม
เลดไลออนเจอกู
ตามมันตามมัน
สามแตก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 
สวยสวยสวยเอาอีกตัวอีกตัวอีกตัว
เลดไลออนเจ็บเลดไลออนเจ็บ
เฮ้ยมันมีคนตีฟรีอยู่ฉันจะไปเอาให้
เจ็บเจ็บดาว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 ไปแล้ว
ฉันเพิ่มได้ให้อยู่ ฉันเอาตัวตีฟรีให้อยู่
สามไปเพื่อนสวย
โชกะอีหนู ตีไหนเนี่ย
อุ้ยเอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นของแตกของกระจุยเต็มหัวหน้าห้องเจ็บหัวหน้าห้องเจ็บหัวหน้าห้องเกาะจะแตก
ไอหัวหน้าห้อง ไปไหนแล้วถอยมาก่อนไหมวะ
ซีเมนต์เกาะแตก เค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  กูโอ้ยอย่าเพิ่งล้ม ตัวกูอย่าเพิ่งล้ม
เพิ่มยาฟ้าอยู่
โอเค
ไม่เพิ่มเฉพาะกูนะ
เอา
คนอื่นไม่เกี่ยว
เอายาฟ้าก่อนแล้วกัน กูว่านะกูกินยาทีมเลยแล้วกันเดกูเจ็บอยู่
อยู่ไหนกันวะ
อยู่กับเดกูเดกูเดกู อย่าเพิ่งกินเต็ดนะเออโอเค
เดี๋ยวมึงกินเสร็จนะ what the fuck
<laughs> เปล่ากูกินยาให้มันไงกูนึกว่ามันจะกินยาใหญ่
กูโดนกูโดนกูโดนหัวหน้าห้องมาดิมาดิมึงจะเอากูปะล่ะเอากูปะล่ะ
เฮ้ยบาคุโก อุ้ย
มึงเอากับฮีโร่อันดับหนึ่งไหมเชี่ยกระจอกไปไหนละ
กู มาช่วยมึงแล้วอยู่ไหนวะ
โลแล้วโลแล้วโลแล้วก่อนมาแตกแล้วแต่มันโลจับ เอามาดิ
ดาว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 
สวยซ้ำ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 มันซ้ำมัน
แตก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 
โอ้ โยจะแน่ล่อแร่ดีหว่า
อุ้ยเหี้ย
ใจเย็นนะฟาร์มอยู่ เพื่อนเราฟาร์มกันอยู่นะ
บาคุโกฝั่งเขายิงมา
มันจะมาซุปเพื่อนนะเราโซนนี้ให้มันเข้าวงไปก่อนนะมันจะได้ชุบหัวหน้าห้องมาไม่ได้
เอ้ยมีมาพุ่มนู้นพุ่มนู้น
อีกตัวหัวหน้าห้องอีกตัว
เจ็บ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  บาคุโกเจ็บ
หน้ากูหน้ากู
โอ๊ย
ถอยเข้ามาก่อนถอยเข้ามาก่อน แล้วกูมันเก็บเพื่อนมันไปแล้วโอ้ยไอซีเมนตูด
เอ้ยซีเมน
กูมาหามึงแล้ว
ก่อแตกซีเมนก่อแตก อุ้ย
มึงพิ้วบ่มึงพิ้วนักบ่
ทำไมคนเล่นซีเมนต์เขาผิวกันวะ ดาว
เมียนไปไหนอะมันโลจัดเลยอะ
ซีเมนต์ดาวซีเมนต์ดาวซีเมนต์ดาว
เสือซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยเอ้ยบาคุโกบาคุโกบนตึกบนตึก เฮ้ยกูเจ็บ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 กูขอหลบปั๊มยาก่อน
เอาไม่ดีเอาไม่ดีไม่ดี มึงจะเอามาละ
บนตึก ตึกนั้นเออสวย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 
<laughs> ก่อแตก
สวยสวยเอ้ยเอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บมันโดนไป100มันโดนไป100มันจะซ้ำกูมันจะซ้ำกู
ไม่เจ็บแล้วมึงตายกันหมดเลยเหรอ
เออมันซ้ำกู เออ เอ้ยเอ้ยมันโดนขัดมันโดนขัดโดนบาคุโกอีกตัวหนึ่งไอ้เฮียแรงรวมบาคุโก
สวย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 
มี3ตัวสัตว์
สวยสวยสวยจุดได้กูอยู่
เอ้ยซีเมนต์มันเด้งกูออกมาเออ
เยี่ยวใครดิทาว่า มันจะซุบกันบอกเฮ้ย
เออเออเออปล่อยตาย
หมุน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 
ขอหมัดหนักๆสักทีหนึ่ง
พายุข้าง อยู่ไหนวะ นี่ดาวกลางอากาศ
ตัวคิ วไปซ้ำไป
บูมตามคนละตัวเพื่อน มึงคิดว่ามึงจะรอดบ่คือคิดว่ามึงจะรอดบ่
เอ้ยเดกูเก็บกูแล้ว เดกูน่าจะชุบกู ใช่ไหมเอ้ยชุบอยู่ชุบอยู่
เออแล้วมึงก็เก็บของในนี้ฟาร์มมาแล้วกัน
สวย เอ้ยเดกูโดน
มีคนมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกำลังไปช่วยไปดิ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอ้ยอย่าติดอย่าติดตัวกูอย่าติด
ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ มันถอยไปละ
โอเคโอเค
ใช่ไหม มันมาไงอ่ะ
ใครมาวะ
ไอ้กูมันอยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอ
มันลุกแล้วเดกูลุกแล้วเอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ไม่ได้กูเราอ่ะ
เดกูเราลุกแล้ว
กูโดน
เดกูเลือดเหลือลิบหลี่อ่ะ เอายาเกาะก่อนแล้วกันกู
ปั๊มยาทีไม่ได้ใครมีเปล่า
ไม่มีไม่มี เออกูโดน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  ไอ้เหี้ยจะกินเสร็จอยู่แล้วเออไปแล้วกู อย่าที่โลก
เฮ้ยกูโดน
วะอย่าที่โลกวะ
โอ้โหช่วยกูด้วยวะกูจะตายแล้ว
แป๊บนึงเพื่อน
กูด้วยกูกินยาทีมอยู่
เออกินไปกินไป
กูมียาเดียวเลยที่มันฟื้นแป๊บเดียว <laughs>
มาหายาทีมก่อนไม่มีเลยเหรอเออ
มีคนอยู่ในตึกเหรอ
มึงมาดิมึงมาดิ เอ้ย
เอาไปดิเอาไปดิ
กูโดนกูโดนเอ้ย
มาคุโกบอกมาคุโกบอก มาคุโกบอกมาคุโกบอก ทำอะไรทีมกู
อยู่ไหนวะ ยิงสุ่มๆไปแล้วกัน
อยู่ในพุ่ม
skill กูหมด
มันอยู่ไหนวะ
บอกแต่วะ
เพื่อนโดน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 
หลังมึงก็
ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ววะ เพื่อนโดนรีบๆเลยช่วยเพื่อนหน่อย กำลังหามาคุโกอยู่อะ
เอ้ย ดาบี้ก็แตกดาบี้ก็แตก
ไม่มีวะ อันนี้ปรับยาแบบ
กูก็ปั๊มยาเกาะแบบ อ่ะกูจะทิ้ง
ระวังบาคุโกนะข้างหลังอะชุดนักเรียน
โอเค ไอชุดพละอะไร
เออชุดพละ
กูดูอยู่กูดูอยู่ ยังไม่เห็น
เปิดเกาะบอก
เอ้ยเลดไลออด
เดี๋ยวรอด เพื่อนโดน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 ที่ไหนอะ
ปาระเบิดปาระเบิด
เราไปหาเพื่อนอยู่ ทำอะไรเพื่อนกู ไอ้เหี้ยมันซ้ำก่อน
เอาเพื่อนกระจาย
แตก
มันไปนู่นแล้วอ่ะบาคุโกะ
มีการชุบเปล่าสักใบ
ก่อแตกบาคุโกะก่อแตก
เอาไปดิเอาไปดิ
เอ้ยเอ้า
ย่าหรือว่าจะได้
ไอ้มึงโดดโคตรสูงเลย
กูนำมาเอาแล้วมึงเห็นอย่างบูกูไว้
เอ้ยมัน ulti มัน ulti
งั้นกูหนี ถอยก่อนไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่โดนมันวะ
ถอยก่อนไหม
ไอ้เหี้ย skill หนีไม่มีแป๊บหนึ่งมาแล้ว skill หนีกูวี่มึงอยู่ไหนวะ
โดด
<laughs> มึงโดดสวนกูเฮ้ย
กูขอเปิดติดแล้วก็ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ulti กูมีแค่ 40% เองตอนเนี้ย ปาไปไหนอะ เฮ้ยไม่งั้นติ
จะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะดาบี
อะ
อยู่ไหนกันนะเพื่อน
อยู่นี่อยู่นี่ โดนไป2 เม็ด ค่อนข้างเจ็บไอ้เหี้ย
ก็แตกก็แตกก็แตก
ก่อแตก ดาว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 
เอ้ยบัวจัดบัวจัด
อะ
ปั๊มยาอยู่
อุ้ย
ปั๊บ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 ก่อนเลยปั๊บก่อนเลย
กู เค
ว่าอีกตัวน่าจะอยู่นอกวงแล้วล่ะ
มึงซ้ำมึงซ้ำ
วาย
มีการชุบไหมไม่มี
มี
เออปลุกเพื่อนขึ้นมาปลุกเพื่อนขึ้นมา
มาเพื่อนมาอยู่ในฉากหน่อย
อย่าเพิ่งงอมนะเพื่อนนะ
เออ จะอยู่นอกวงเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
มันจะอยู่ไหนได้ถ้าไม่ใช่กบ เฮ้ยนี่นี่นี่ สองตัวเลย
นี่ เจ็บเจ็บเจ็บเข้าเนื้อเข้าเนื้อโมโมเข้าเนื้อ เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยกูโดนโอ้ย มึงเก่งบ่มึงเก่งบ่เก่งบ่
โอ้กู
เก่งบ่ เก่งอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ในพุ่มในพุ่มโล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 ดาวดาวดาวเหลือโมโมเหลือโมโมทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
โมโมมันกระเด็นออกนอกวงไปไหนแล้ววะ
ตายแล้วตายแล้ว นี่ไงมาซ้ำแล้วปล่อยกูปล่อยกู
เอ้ยนู่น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 เอาสแมัชไปแล้ว
โอ้ยไม่ปล่อยเลยจะย่ำขบอบซะหน่อย ชนะว่ะ
นอนนมโตเลย
โคตรเหนื่อย เย้
เกมนี้กูรู้สึกว่าเป็นเกมที่กูเล่นดีที่สุดเท่าที่เล่นมาเลย
ตัวจะง่าย
โอ้ดามาจี 3,000 ครั้งแรกของกูเลยนะเนี่ย
ไม่แปลกเล่นตัวครับ
<laughs> ทำไมวะ ตัวซับมันจะดามาจี 3,000 ไม่ได้เออ
ไม่ได้ โอ้ยคันเหรอ ใครก็ได้เอาความเก่งออกจากมือกูทีกูคันมือไม่ไหวละ
โอ้โห พี่ก็ขิงเกินบางที
<laughs> เออแบกครับแบกแค่นั้นพอ
เออไม่เถียงครับไม่เถียงครับ
แบกจัดแบกจัด แอทแทกคอมแบกจัด
แฮชแท็กคอมแบกจัดเลย
อ้าวทำไมการ์ด ได้ไหมการ์ดทดลองฮีโร่ไม่ลดอ่ะ
ไม่รู้
แชมป์เหรอพอแชมป์เหรอ
เพราะแชมป์มันก็เลยไม่ลด เนี่ยกูเพิ่มมาหนึ่งแล้วเนี่ยจากกูหมด
อย่างนี้ก็ไม่ลดเลยดิ
จากกูหมดแล้วเนี่ยเพิ่มมาหนึ่งเนี่ย โคตรเจ๋ง
เหรอ อย่างนี้กูก็พี่เงินหมดเลยดิ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
เออ
<laughs> สมก็เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งจริงๆ
อีโม
<laughs> เฮ้ยแต่เอาไหมแกไม่โม้นะตรงไหนฮะ
คิดว่า
ไปแลนสไลด์อีกรอบเฮ้ยเพื่อนไปนู่นคนเดียว เพื่อนชอบเดือดเหรอ
ไม่กูหรือเปล่า
โว้วโล่งว่ะ ตรงกล่องไม่มีใครไปเลย
โล่ง ธรรมดา มันไม่ค่อยมีคนอยากลงกล่องแล้วนะปัจจุบันนะ
เหรอของไม่ดีขนาดนี้
เพราะมันตาสว่างกันละ ไม่รู้ว่าแล้วแต่บางเกมอะ
เฮ้ย เจอการ์ดเหลือง2ใบเลยฮะ3ใบเลยฮะ
เก็บมาให้น้อย เก็บให้น้อยเก็บให้หน่อยได้ไหมเพื่อนมันจะโตอะ
เก็บแล้ว เก็บแล้วให้เพื่อนมันอันนึงแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนมันจะหากูเล่นไม่เป็น
ทำไมกูเจอตะการแดงกูไม่เข้าใจกูงง
เอ้ยงั้นก็เก็บให้น้อย
เก็บแล้ว มือมึบมือมึบคืออะไร
มือมึบคืออะไร
ไม่รู้มันพูดมือมึบ
ใช่เหรอเอาไม้พูดมือมึบเหรอ
เออมือมึบ หรือว่ามันฮึบวะ
น่าจะฮึบหรือเปล่าเอ้ยมือมึบจริงด้วย
อ่ะจริงละ
อ่ะเอาไป
ได้เก็บโต๊ะมาต่อ
skill ไว้ฮะ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าผม
<laughs> เสียงปลิ้น
มียาเขียวเปล่า
เสียงปลิ้นเลยมีแล้วมีแล้ว
เอ อ เพื่อนกลับมาก่อนเราอยู่ห่างไกลกันนะเว้ยเฮ้ยเพื่อนรถด้าไปช่วยมันดิ
เอ้าสรุปเพื่อนกลับมาก่อนนี่คือเพื่อนคนไหน เอ้ยในพุ่มในพุ่ม
เพื่อนเรา มันทำอะไรเพื่อนกู
โดนมันโดนไป130อะตัวผู้หญิงอะ ไปไหนแล้วอะ
อ้าวงั้นเรียกง่าย
ไอ้เหี้ย skill B กูแม่งเต็ม
มือมึบ
<laughs> มึงหยุดพูดมือมึบดิ
พี่เจะเป็นผู้โคตรหา มือมึบ เชี่ย หมดการออกไว้กู
โอ้ย โอ้ยกูมืออ่อนเลย
มือมึบเลย เฮ้ยยาเขียวโอ้เจ๋งเอาเลยละกัน
ไอ้เหี้ยวันนั้นก็ม้วนๆแล้วนะ <laughs> วันนี้มือมึบเลย
ม้วนๆฮาเลย
เออ
เออ มาไล่เก็บไล่เก็บมา
แป๊บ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 ก็ไม่มีใครคิดจะเก็บการ์ดชุบเลย กูมีแล้วอ่ะ เออเดี๋ยวกูเก็บไปแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปหาปั๊มยาละ
เมื่อกี้เหมือนกูเห็น Heavy Machine กัน อู้
มีน้ำลายพุ่งมาด้วยคนภาคหรือเอ้า
เอ้ยเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยดาบีดาบีดาบี
เอ้ย โทโดไม่ใช่โทโดมันชื่ออะไรโทมุระ
ถอยมาก่อนเปล่า พี่ชายโลแล้วนะ
กู ไม่บอกกูก็ถอย
มันโลอ่ะมันโลอ่ะมันโลอ่ะตอนนี้
ไอ้เหี้ยทั้งมีดทั้งอะไรอุ้ยตรงนี้แม่ง สุดยอดตีนเต็มเลย
สู้ไม่ได้ก็แค่ถอยไป อย่าฝืน
กูดกยาทีมแล้วกูดกยาทีมแล้วดกทำไมไม่รู้แต่ให้มันเต็มเต็มกันไปดีกว่า
โดดๆไป ไม่เจอพลังมือมือกู
<laughs> พลังมือ
อ้าวดีมาปั๊มยาตอนไหนเนี่ยพี่ เจอผมหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยใครเป็นใครเนี่ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่นู่น ไอ้คนกูเห็นโทโดแถวนี้
อ้าวโดนลงมาทำไมเนี่ย
เอ้าอุ้ยกูโดน
อ้าวดาว
United States of Smash ชื่อเอ้ย
เอาหรือไปโต๊ะ
ฮึบ เอ้าไปไหนแล้ว
เอาหรือไปโต๊ะดาว
ปาระเบิด ปาระเบิดปาระเบิด กูบินกูบิน วู
ขอตามศพหน่อยละกั้นบรขออีกตัวละกัน
ปั๊มย้ายทีม
ดาวไปแล้วดิ
เพื่อนแม่งกินไปละไม่เป็นไรกูปั๊มยาฮิวทีมก็ได้
เลยวิอาเพื่อ
เอ้า ไอ้ซัดกดอะไรไม่เคยจะติดเลยกูเอ้า
มือมือ <laughs>
แล้วไปกดเปลี่ยนภาษาตอนไหนอ่ะ
อย่างฮาเลย
เอ้าบัก
อะไรบักกินยาไม่ได้
กูบัก เออ กู
นานไม่เหมือนกูเลยนานจบแล้ว
เอ้ากิ
มันจบแล้วมันทิ้งอะไรไม่ได้แล้วมึงทำอะไรไม่ได้ละ
นยาเฮียอะไรไม่ได้เลยอะ
ใช่มันทำอะไรไม่ได้เลย
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ ไอ้เหี้ย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
กูมัวจะป่วนอยู่กับยา
กูตาย
ทำไงอะเกมใหม่มันจะหายไหม
หายหายหาย
โอเค
ต้องเริ่มเคลียร์ใหม่ เพื่อนเดี๋ยว
ชุบเลยชุบเลย มี airdrop ตรงนู้น กูอยากกินยามากตอนอุ้ย
ทำอะไรไม่ได้แล้ววะตัวมึงอะ
เฮ้ยเกาะก็ไม่มียาก็กินไม่ได้อุ้ยอุ้ยแต่ละคน
พลังของมือมือ
เออ
ให้เพื่อน จุบเองแล้วกัน
เฮ้ย กูว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
โอ้ชิบหายแล้ว มือมือ
<laughs> มือมือลงไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยกูจะลุกแล้ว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 
ไม่กูจะตายละ โอ้ยกูตาย
โดนซ้ำ กินยากินยายังไม่ได้ สวัสดีครับฟู เกาะแตกไปเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจเพื่อนกูดุ้ง <laughs> ไอ้เหี้ยโดดดึงเลยกู เดี๋ยวกูชุบมึงเพื่อนเดี๋ยวกูชุบมึง ไอ้เหี้ยเอ้ยการชุบก็ใช้ไม่ได้เออ ว้า เรื่องเลย และตามมาซ้ำด้วยความเร็ว ของกระจาย การจุบก็ใช้ไม่ได้ เรียบร้อยเพื่อนลงไปนอนละ จบละเกมนี้
จบละ กดออกเลยไม่ดู